พี่น้องจ้า มื้อนี้ยายโจมเทศกับเขาวอีกแล้ว มื้อนี้ยายสิเฮ็ดต้มจับฉ่ายพี่น้อง เปลี่ยนเมนู เปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆ ง่วนแต่อยู่ในกินนี่แหละจ้าพี่น้อง ฝนตกๆก็จักสิไปใจไปหยังมาหยัง ก็เลยเฮ็ดแต่แนวกินนี่แหละจ้า ล้วนพริกไทยกระเทียม รากผักชี เดี๋ยวสิล้วนหมูก่อน ก็สิมี ขาหมู เนื้อขาหมู กระดูก ใส่ลงไป ล้วนให้มันได้ที่ก่อน ยายก็สิใส่เกลือลงจักหน่อย แล้วก็ ซอส ซีอิ๊วหวานจักหน่อย เติมผงนัวลงจักหน่อย เฮ็ดไปตามสูตรของยายละจ้า รสดีลงจักหน่อย เอาคือบ่ออกจ้ะ มันเข้ากับหมู บ่พอจังปรุงไหม ยายก็สิเอาน้ำตาลใส่จักหน่อย สอง ช้อน พอเคี่ยว หมูล้วนลงน้ำงวดลงแล้ว ยายก็สิเอาน้ำใส่ จักหน่อย บัดนี้ยายอั่นเคี่ยวกระดูกหมูอยู่ ยายก็เลยสิมา ผัดผักพี่น้อง ผัดผักให้มัน สุกซะก่อนเราจั่งสิเอาไปต้มเคี่ยวใส่กัน พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะชมตอนต่อไปนะจ้า บัดนี้ยายผัดผักแล้วยายก็สิเอามาลงหม้อพี่น้อง เป็นต้มจับฉ่ายแล้วจ้า เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็จะ เอาเต้าเจี้ยวใส่จักหน่อย แต่ยายบ่มักหลายดอก ใส่เพราะมันเป็นกระสายซื่อๆลงบ่ละเฟซ ใส่ส่ำนี้บ่ใส่หลาย เป็นอันเสร็จสิ้น การต้มจับฉ่ายพี่น้องเอ้ยปล่อยให้มันเดือดที่นี่กระดูก เปื่อยๆพี่น้องเอ้ย สวัสดีเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวตอนต่อไปก็สิเฮ็ดแนวให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี